สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ของเล่นก็อดซิลล่านะครับ แบบก็อดซิลล่ากดฟันนะครับโอเค พอจะหาได้พอจะหาเจอนะครับก็อดซิลล่ากดฟันนะ มันเป็นของเล่นก็อดซิลล่ากดฟันนะครับเนี่ย มันเป็นจระเข้เขียวนะไอ้นี่เป็นก็อดซิลล่า เนี่ย ทางหลังก็เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยมาก่อนมันเป็นจระเข้กดฟันนะไอ้นี่เป็นก็อดซิลล่ากดฟันถ้าใดโชคร้ายโดนงับอ่ะ เนี่ยมันจะมีก็อดซิลล่า หมา หมาพิทบูนะแล้วก็ จระเข้เขียวนะมันมีสามตัวเนี่ยนะครับ ก็ไอ้นี่เป็น ก็อดซิลล่ากดฟัน นะครับก็ลองมาแกะดูกันนะ เรามาแกะดูกัน เดี๋ยวผมหารอยแกะก่อน ตัดพลาสเตอร์ดีออก แล้วก็มีพลาสเตอร์ตรงไหนอีกก็เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะ นี่ เช็คเช็คให้ละเอียดนะ อาจจะมีสติกเกอร์ลงเรือโอ้ย เออ คงหมดแล้วอะ โอเคอย่างนี้ ออกมานี่เลยโอ้ย นี่เลยก็อดซิลล่ากดฟัน นะ เนี่ยสลับกันกดอะถ้าคนไหนโชคร้ายก็ ก็โดนกัดนะเนี่ย เนี่ยกดอย่างเงี้ยถ้าคนไหนโชคร้ายก็โดนกัด เนี่ย เนี่ยโดนกัดอย่างนี้เลยนะจะ เป็นก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่ากดฟันนะ เนี่ย ข้างในนี่ไม่เกี่ยวนะไอเนี้ยมันเลื้อยออกมานะครับเหมือนส่วนเกินเดี๋ยวผมตัดทิ้งนะมันเป็นส่วนเกินนะ เนี่ย มันเป็นส่วนเกินจะอาจจะผมอาจจะตัดทิ้งก็ได้ รายละเอียดก็ดีนะ เนี่ยโอ้ยเจ็บรายละเอียดก็ดีเหมือนก็อดซิลล่า นะก็อดซิลล่ากดฟัน กดฟันก็อดซิลล่าง่ายๆนะครับ เนี่ย เมื่อตรงนี้เอาสติกเกอร์มาแปะนะเนี่ย ตุ๊กตาเนี่ยเมื่อเอาสติกเกอร์มาแปะนะครับ เป็นตัวที่ห้าของผมแล้วนะเนี่ยตัวที่ห้าของผมแล้วก็อดซิลล่ากดฟันนะ เป็นตัวที่ห้าของผม ถ้าเยอะถ้าก็อดซิลล่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะผมจะอาอาจรีวิวทั้งหมดก็ได้นะ ก็อดซิลล่าผมยังน้อยอยู่ประมาณ ตัวที่ห้าของผมอะนะครับ ถ้าก็อดซิลล่าเยอะเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปทั้งหมดเลย ก็อดซิลล่าทั้งหมดนะอันนี้ของเล่นยังน้อยอยู่นะครับก็อดซิลล่า เนี่ยนี่นะครับ ก็อดซิลล่า รายรายละเอียดก็ดีมีคลิปหลังก็ก็สวย หน้าตาก็สวยนะเนี่ย ตรงท้องไม่มีอะไรนะครับ มีเล็บ มีเท้า มีมือ มีหางแค่นี้นะครับ นะ ก็อดซิลล่ากดฟัน สวย กว่าจะหาเจอ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ เนี่ยก็อดซิลล่าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จากร้านของเล่นนะ บางร้านก็ไม่มีขาย บางร้านก็มีขายนะ นะครับ ก็ ก็ถ้า ถ้าวันไหนพรุ่งนี้หรือมาเลยนะ อาจจะรีวิวคีย์บอร์ด เอ๊ะ ไม่ใช่คีย์บอร์ด ลูกบิดนะ อันนี้ลูกบิดสามเหลี่ยม พรุ่งนี้หรือมาเลยนะ อาจจะมาเอารีวิวนะ มา วันนี้มารีวิวก็อดซิลล่าก่อนนะ เนี่ย นะครับ ก็อดซิลล่า สวย นะครับ ถ้า ถ้าผมเจอก็อดซิลล่าอีกนะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า วันนี้ผมมาถ่ายแค่นี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย